ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาว NIOH ทุกท่านด้วยนะครับไม่ได้พบกันนานนะครับผม ก็วันนี้นี่ครับผมจะมาพูดถึงในหัวข้อของ Mystic Dyad นะครับ ทุกๆอาวุธนั้นจะมีทักษะลับนะครับทั้งหมด 2 อันนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งนินจาและ onmyo นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับทุกอาวุธเลยนะครับว่ามี skill อะไรบ้างที่ผู้ชมเห็นตามรูปนะครับจะมานั่งอธิบายกันทีละอาวุธเลยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบเนื้อหานี้นะครับ ก็วันนี้นะครับ มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ว่าตอนแรกๆเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้สัมผัสกับมัน แต่พอเล่นไปเรื่อยๆนะครับใน Dream of the White ขึ้นไปมันจะเริ่มมีออฟดาวนะครับ ที่บ่งบอกว่ามันจะมี ชุดพวกนี้ออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบายหมดเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่ละอันมีประโยชน์ยังไงบ้างกับท่านผู้ชมนะครับ รับรองว่าวันนี้จะเป็นเนื้อหาที่เจ้มจนแน่นอนนะฮะ นั่นแหละครับก็มีทั้ง onmyo แล้วก็นินจาด้วยนะครับ ซึ่งชุดที่จะส่งเสริมนะครับที่มี Mystic ได้ทั้งสองอันนะครับ คือชุดซูซาโนโอนะครับแล้วก็ชุด Mighty Monk นะฮะ อย่างเช่นดาบนะครับจะประกอบไปด้วย Sword of Salvation กับ Sword of Execution นะครับ เราจะไปดูอาวุธแรกกันเลยนะครับ ในส่วนของดาบนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Sword of Salvation นะครับก็คือการที่แกนกลิ้งนะครับ เราจะใช้คีน้อยลงนะครับ แล้วก็ถ้าใส่ไว้ใน Main Weapon หรือ Equipment 1นะครับ คุณผู้ชมจะสามารถป้องกันได้ดีขึ้นนะครับ ป้องกันการ์ดสำเร็จนั่นเองนะครับ ส่วน Sword of Execution นะครับ หมายความว่า คุณผู้ชมนั้น ฟันข้างหลังนะครับ แล้วจะมีความรุนแรงมากขึ้นกว่าปกตินะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการกันเลยนะครับว่า Mystic Dyad ของ Sword เนี่ยครับหรือคาตานะเนี่ยนะครับ มันคืออะไร มันใช้ยังไงนะครับ ก็เหมือนที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือตีข้างหลังแรงขึ้น แล้วก็การกลิ้งใช้คีน้อยลง แล้วก็ป้องกันการ์ดสำเร็จได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ แปลง่ายๆนะครับ ไม่ต้องแปลยากนะฮะ Main Weapon คือ Equipment 1 นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับว่า Equipment 1 นะครับ ไม่ใช่สิ Sword of Execution นะครับ ตีข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวหาจังหวะก่อน ถ้าเป็น Mystic Dyad นะครับ ตีประมาณ 1,600 นะครับ อันนี้ชุดผมใช้ชุดโอยากับชุดนินิกินะครับ มันก็เลยไม่มีผลต่อด้าน Attack พลังโจมตีนะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นมี damage เพียวๆนะครับ เอาละครับ พอดูจากข้างหลังนะ อันนี้ที่ไม่ใช่ Mystic Dyad นะครับประมาณ 1,300 นะครับ ก็ห่างกันประมาณ 300 นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ห่างกันประมาณนั้นนะครับ ถ้ามีกับไม่มีนะฮะ แต่ถ้าตีแรงๆใช้บ๊อบปั๊บอะไรแรงๆ มันก็จะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ หรือว่าบางทีที่เราใช้ในส่วนของพวก EI Quick Draw อะไรเงี้ยนะฮะ เวลาศัตรูมันมีผลแต่เวลาพวก คีซีโร่อีกอะไรเงี้ยนะครับผม โอเคครับ นี่คืออาวุธแรกนะ ดาบนะครับคาตานะ ต่อไปอาวุธที่2นะครับก็คือดาบคู่นะครับ Dual Sword นะครับ จะมี skill Momentum นะครับกับ Firm Resolve Momentum เนี่ยคือเอาง่ายๆนะครับ ทักษะ Momentum คือเพิ่มพลังโจมตี ถ้าเป็น consecutive attack คือตีไม่หยุดนั่นเองนะครับ จะใช้คิน้อยลงและจะเป็นรูปดาบเขียวๆข้างบนนะครับ ส่วน Firm Resolve เนี่ยก็คือการที่เพิ่มพลังป้องกันนะครับ ใช้คิน้อยลงนะครับ แล้วก็ถ้าตีเรื่อยๆ มันก็จะไม่มีวันหมดนะครับ ในทักษะนี้นะครับ Momentum เนี่ยจะมีลักษณะเดียวกับในชุดของ One Eye Dragon นะครับของดาเตะมาซามุเนะนะครับมังกรตาเดียวที่มี skill consecutive attack คือเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าตีไม่หยุดนะครับ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วพลังคิน้อยลงนั่นเองนะครับ นี่แล้วเห็นข้างบนไหมครับ ไอ้สีเขียวก็คือโมเมนตัมนะครับ ส่วนไอ้รูปดาบก็มีชุดเกราะอันนั้นคือ Firm Resolve นะครับผม ส่วนของ consecutive attack ของดาเตะมาซามุเนะคืออันเดียวกับโมเมนตัมนั่นเองนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับเหมือนกันนะครับผม นั่นแหละครับก็คือความหมายของทักษะของในส่วนของดาบคู่นะครับผมก็คือโมเมนตัมกับ Firm Resolve เป็นทักษะที่เพิ่มพลังโจมตีกับเพิ่มพลังป้องกันนั่นเองครับโดยใช้คิน้อยลงทั้งคู่ ยิ่งใช้คู่กับพวก Ultimate Courage ก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับโอเคครับงั้นเรามาต่อกันเลยนะครับในส่วนของ Spear นะครับจะมี Mystic Dyad 2อันคือ Fluidity และ Stability นะครับทักษะ 2 อันนี้นะครับแปลง่ายๆนะครับ Stability เนี่ยคือการที่คุณผู้ชมจะสามารถพุ่งหอกนะครับไปข้างหน้าหรือท่าที่พุ่งหอกต่างๆ จะแรงขึ้นและไกลขึ้นนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Stability ส่วน Fluidity ในทุกการ keep out นะฮะของทุกๆ stance นะครับคุณผู้ชมจะสามารถใช้ท่า Spear Fluid ได้นะครับก็คือท่านี้นะครับท่าเอาด้ามหอกเนี่ยแทงขึ้นไปนะครับจะมีtrick นิดหนึ่งนะฮะถ้าเป็นในส่วนของ low stance นะครับ ถ้ากด R1 แล้วมีการกดเดินหน้านะครับ คุณผู้ชมจะรู้สึกไม่เหมือนด้านอื่นนะครับ มันจะเป็นการที่เอาหอกค้ำกับพื้นแล้วเตะออกไปนะครับ มันจะเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับผม อันนี้คือเป็น trick นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น middle stance กับ high stance จะเป็นท่าเดิมนะครับ ก็คือท่า spear fluid นะครับผม แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ thrust damage นะครับ จะแรงขึ้นและไกลขึ้นนะครับนั่นคือในส่วนของ stability นั่นเองคือทักษะทั้ง 2 อันนี้มันจะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีท่า spear fluid นี่แหละครับ จะแรงขึ้นนะครับสำหรับใครที่เป็นสายหอกนะครับ ก็อาจจะต้องเรียนรู้ตรงนี้ไว้หน่อยนะครับนี่ครับเห็นท่าเมื่อกี้นะครับท่าเมื่อกี้คือในท่าในส่วนของถ้าเรากดR1 ตอนจังหวะของจบ stance แล้วกดเดินหน้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนั่นแหละครับก็คือในส่วนของ Mystic นะครับหรือทักษะของตัวหอกนั่นเองนะครับผมจบไปนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูในส่วนของขวานนะครับ Axe นะครับหรือ Hammer นะฮะก็คือขวานหรือค้อนนั่นเองนะฮะ โดยที่ขวานกับค้อนนะครับจะมีลักษณะ2ทักษะนะครับก็คือส่วนของ Inner Light นะครับแล้วก็ Intensity นั่นเองนะครับผม เราจะมาดูทักษะกันนะครับในส่วนของ Intensity นะครับก็คือการเพิ่มพลังโจมตีนะครับ โดยที่จะสามารถลดคีให้ศูนย์ หรือน้อยกว่านั้นก็คือทำให้พลังโจมตีมันแรงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับส่วน Inner Light นะครับ Inner Light คือการที่คุณผู้ชมอยู่ในโยไครีมนะครับ แล้วจะมีในส่วนของรูปไอคอนที่เป็นรูปดาบกับค้อนไขว้กันข้างบนนะครับก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะครับแต่ต้องอยู่ในโยไครีมอย่างเดียวนะครับ นี่คือ Mystic dyad ของขวานนะครับ อันนั้นก็คือความหมายเนี่ยพวก Mystic พวก boost อะไรท่านี้ท่าที่เป็นท่าชาร์จต่างๆนะครับก็จะอาจจะแรงขึ้นด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ลองเลือกเอานะครับสำหรับ Mystic dyad ของขวานนะครับ ก็ถ้า Mass Spinner นี่ก็อาจจะเป็นตัวบ่งบอกได้ในระดับหนึ่งว่ามันอาจจะมีผลดีกับในส่วนของ Mystic dyad ของขวานก็ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็น Mystic dyad ของขวานนะครับ คุณผู้ชมไม่ควรใช้ Barrier Talisman นะฮะถ้ามันอยากจะให้พลังโจมตีแรงๆนะฮะในความคิดผมนะฮะแต่ผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่าขวานเนี่ยมันมีพลังโจมตีที่ crit damage แรงอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ถ้า High Stand มันจะมีการลด cri ที่ดีอยู่แล้วนะครับ ผมว่าถ้าจะเอาไปใช้ boost เนี่ยเอาไปใช้กับพวกท่า Rumble Shot อย่างเงี้ยจะดีกว่าท่าที่ตีเทนนิสนะฮะมันก็จะทำให้แรงกว่าอะไรเงี้ยท่านี้นะครับผมเห็นไหมมันก็อาจจะแรงขึ้นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ที่มีลักษณะของลูกขวานกับค้อนไขว้กันก็คือในส่วนของ Inner Light นะครับถ้าอยู่ในโยไคริมพลังโจมตีเราก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม แต่ห้ามคีเพานะครับอยู่เฉยๆนะฮะมันถึงจะพลังโจมตีเพิ่มนะครับผม โอเคครับต่อไปเราจะมาดูในส่วนของ Odachi นะครับ Odachi นี่คือดาบยาวนะครับ ในส่วนของ Odachi ที่มี2ทักษะนะครับก็คือ Subtle Blade นะครับ skill แรกคือ Subtle Blade นะครับแล้วก็ skill ที่2คือ Shifting Serenity นะครับโดยที่ Subtle Blade เนี่ยคือการโจมตีจากข้างหน้านะครับสังเกตดูนะครับถ้าการโจมตีจากข้างหน้าทำให้ crit damage หรือว่าการโจมตีเข้า cri ของศัตรูนั้นได้ดีขึ้นนะครับผม ส่วนในส่วนของ Shifting Ceremony นะครับก็คือการที่ คุณผู้ชมสามารถใช้กดสามเหลี่ยมนะครับและสี่เหลี่ยมไม่ว่าจะ stand ไหนนะครับคุณผู้ชมจะมีไอคอนสีเขียวๆด้านบนนะครับจะเป็นในส่วนของเขียวๆด้านบนคือ Ki Consumption จะใช้น้อยลงนะครับ จะเป็นในเฉพาะของ Odachi อย่างเดียวนะครับ ซึ่งผมมองว่านะครับ โดยที่ท่าที่เราใช้เนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับท่าที่เราเซตเอาไว้ ในตัวของตาราง skill นะครับ โดยที่ ไอคอนเขียวๆด้านบนเนี่ยครับ มันจะเกิดขึ้นเวลาที่คุณผู้ชมใช้ท่า Sunset Breeze นะครับ หรือว่าท่า Walking Wind นะครับ พอดีผมเซตเอาไว้ในท่าที่ตบด้วยท่าสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือมันก็จะทำให้เกิดไอคอนด้านบนขึ้นมานะครับ ถ้าคุณผู้ชมก็ลองดูแล้วกันนะครับ เป็นท่าสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับผม ก็ทำให้เกิด ki consumption ด้านบนทำให้เราตีได้แบบในช่วงระยะหนึ่งทำให้ใช้คีน้อยลงนะครับผม โดยส่วนใหญ่แล้ว Odachi มันก็เป็นอาวุธที่ถ้ามีดีๆมันก็ cri damage แรงอยู่แล้วนะครับ ถ้ามี Mystic Dyad 2อันผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ในส่วนของ Subtle Blade แล้วก็ Shifting Serenity นะครับ โจมตีข้างหน้านะครับ cri damage แรงขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วน Shifting Serenity ก็กดสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็ทำให้เกิดไอคอนเขียวๆขึ้นมานะครับทำให้ลด ki consumption ในการโจมตีโดยส่วนของท่า Walking Wind แล้วก็ Sunset Beat นั่นเองนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ เราจะมาดูในส่วนของพลองมือกันบ้างนะครับ หรือ Tonfa นะครับ Tonfa นะครับ เป็นขึ้นชื่อว่ามีเป็นอาวุธที่มี cri damage ดีมากนะครับ Tonfa จะมี 2 ทักษะนะครับคือทักษะแรกคือ Apocalypse นะครับ แล้วก็ทักษะสองคือ Kanaki นะครับ Apocalypse คือการโจมตีเข้าไปนะครับ และถ้ามีไอคอนที่เป็นรูป Tonfa ด้านบนหรือพลองมือด้านบนนะครับคุณผู้ชมจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นชั่วขณะนะครับ แล้วถ้าสมมติเป็น consecutive attack คือตีไม่หยุดนะครับ มันก็จะไม่หายไปนะครับ ในส่วนของไอ้เจ้า Apocalypse นะครับ ผมเป็นทักษะหรือเป็นไอคอนด้านบนที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นเองนะครับ ส่วนคานากินะครับอีกทักษะหนึ่งเนี่ยจะเป็นทักษะที่ไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ในการโจมตีระดับไหนนะครับ คุณผู้ชม กด R1 หนึ่งครั้งนะครับ คุณผู้ชมจะทำให้ ออกมาจากทักษะอะไรต่างๆ ก็ได้ที่ตีอยู่นะครับ มันก็จะหลุดออกมาให้นะครับผม โดยการที่คุณผู้ชมนั้น กด R1 นะครับท่า Demon Dance นะครับ มันจะ cancel ท่าพวกนั้นออกมาให้นะครับผม โอเค ต่อไปเราจะไปดูในส่วนของ Hatchets นะครับ หรือขวานคู่นะครับผม โดยที่ขวานคู่จะมีอยู่ 2 ทักษะนะครับ ก็คือ Trained Throw แล้วก็ Tireless Throw นะครับ Trained Throw นะครับ คือการที่ท่าชาร์จต่างๆนะครับ เวลาที่เราชาร์จเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอยู่ใน stance ไหนก็ตามนะครับ จะมีความรุนแรงขึ้นนะครับผม ส่วนในส่วนของ Tireless Throw นะครับ จะเป็นในส่วนของการที่ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมจะสามารถปาขวานใส่ศัตรูได้โดยที่ไม่คำนึงถึงในส่วนของ ระยะทางเลยนะครับ ก็คือในส่วนของปาไกลและก็ปาแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้ามี 2 ทักษะนี้อยู่ในส่วนของ Hatchet นั่นเองนะครับ Trained Throw และ Tireless Throw นี่ครับผม นี่ครับ มันก็บอกว่า Hatchet more damage when charged นะครับ and throw with the correct timing นะครับ ก็คือชาร์จมันจะมีเสียงชิงชิงชิงนั่นแหละครับผม ทุกทักษะนะครับ ทุกท่าที่ชาร์จเลยนะครับ ก็จะใช้คู่กับพวกฮิโนซาซาโอะนะฮะที่เป็น Guardian Spirit ที่เป็นหมูป่านะครับ ก็อาจจะมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ ส่วน Tireless Throw ก็คือการปาไกลๆนะฮะปาแล้วมันก็จะมีระยะทางที่ไม่หนีไปไหน มันก็จะปาไกลๆได้นั่นเองนะครับ ก็ท่าที่ปาเมื่อกี้นะครับ คือท่า Piercing Hurl นะครับผม ส่วนท่าที่ชาร์จเมื่อกี้นะครับ คือท่า Boulder Breaker นะครับ อันนี้คือท่า Piercing Hurl นะครับ อันนี้คือ Boulder Breaker นะครับ โดยที่ Boulder Breaker นั้นสามารถต่อด้วย Wild Surge ได้นะครับผม แล้วก็ ในส่วนของท่า Boulder Breaker เนี่ยจะมีผลมากกับพวกคนนะครับ โยไคอาจจะเฉยๆนะครับ แต่ผมจะทดสอบกับนินจาให้ดูนะครับ ก็ไม่ว่าจะคนหรือนินโยไคท่า Piercing Hurl นะครับ ท่าที่ ชาร์จท่าขวานเมื่อกี้ชิงชิงชิงนะฮะ นอกนั้นจะแรงหมดนะครับ แต่ว่ามันจะมี คนที่เขาบิวพวก critical มันจะมีพวกท่าที่แบบกระโดดแล้ว เขาขวานกระเด็นฟาดออกมาครับ อันนั้นก็แรงนะครับ เอาละครับ ก็คือสรุปนะครับ Tireless Throw กับ Tenet Throw ก็คือปาแรงแล้วก็ปาไกลนั่นเองโอ้โถกูคิดว่าจะปาไปไกล มึงปาโดนเสา ไอ้สัส เอาแย่แค่ไกลอยู่นะครับผม ประมาณนี้แหละครับผม นี่ก็คือในส่วนของ Mystic Dyad ของ Hatchet ขวานคู่ของเรานั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะมาพบกับทักษะของ คุซาริกามะนะครับ หรือว่าเคียวติดโซ่นั่นเองนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 2 ทักษะนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ Waxing Crescent และ Shooting Star นะครับ ในส่วนของ Waxing Crescent เนี่ยคือการที่ Crit damage และพลังโจมตีนะครับ จะรุนแรงขึ้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของถ้าเป็น คุซาริกามะ Sickle หรือเป็นคุซาริกามะทั่วไปนะครับ จะมีพลังโจมตีที่แรงขึ้นนะครับ จะมีส่วนของ Mystic ขึ้นมาบอกนะครับ แล้วเราจะมาดูกันนะครับ ในส่วนของ Waxing Crescent นะครับ คุซาริกามะ Sickle ก็คือคุซาริกามะเคียวปกตินะครับผม Waxing Crescent คืออะไรวะ เห็นไหมมันลดคีในการใช้ด้วยเพิ่มพลังโจมตีทั้ง crit damage และพลังโจมตี Shooting Star ต่างกันตรงที่คุซาริกามะ Metal Weight เห็นไหมครับ เอ้าแล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นคุซาริกามะธรรมดาหรือเป็นคุซาริกามะที่เป็น เหล็ก เอาง่ายๆครับ ให้ท่านผู้ชมเข้ามาดูในส่วนของกฎR2 นะครับ ในส่วนของอาวุธเนี่ยคุณผู้ชมจะเข้ามาดูรายละเอียดข้างในได้ว่าอาวุธนี้เราทำมาจากเหล็ก หรือว่าทำมาจาก หินนะครับทำมาจาก อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับเนี่ยมันจะเขียนว่า which is a metal weight เห็นไหมครับยาชะคุซาริกามะ วิวโอก็จะเป็นในส่วนของ metal เหมือนกันเห็นไหมครับ ก็นะครับ มันจะเขียนไว้นะครับ metal weight อะไรพวกนี้นะครับ แนะนำนะครับ ให้คุณผู้ชมไปดู คำจำกัดความของอาวุธนะครับ ว่าเป็นทำมาจากคุซาริกามะธรรมดา หรือว่าทำมาจากคุซาริกามะที่เป็นในส่วนของทำมาจากเหล็กนะครับ ถ้าคุณผู้ชมหาได้นะครับ หาให้มันเป็นเหล็กเนาะมันก็เท่ากับว่ามันก็จะเป็นคุซาริกามะ แล้วมันก็จะกลายเป็นพวกคุซาริกามะที่เป็นทำมาจากเหล็กนะครับ พลังโจมตีแล้วก็อะไรพวกนี้มันก็จะรุนแรงขึ้น แล้วก็ถ้าหาได้จริงๆนะฮะลองไปหาคุซาริกามะที่มันเป็นพวกธาตุ Purity หรือว่าธาตุของ Corruption นะครับธาตุมืดนะครับ มันก็จะทำให้พลังโจมตีรุนแรงขึ้นแบบมหาศาลเลย แล้วก็ ไม่ต้องตกใจนะครับ บางทีถ้าเราตีใส่เขาหรือว่าตีใส่ข้างหน้าของศัตรู มันก็จะทำให้ cri damage เนี่ยเข้า cri ของศัตรูทำให้แบบท่าเดียวอาจจะลด cri ศัตรูได้เกือบหมดหลอดในครั้งเดียวเลยนะครับ แล้วก็ถ้าตีเรื่อยๆศัตรูก็จะกลายเป็น win enemy อย่างนี้นะครับแล้วเราก็จัดการได้เลย มันก็จะง่ายขึ้นในการที่ใช้โจมตีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าจะเป็นโยไคก็ตามนะครับ คุซาริกามะก็ถือเป็น อาวุธที่จะทลาย cri damage ได้ไม่แย่เลย ถ้ามี Mystic Dyad ทั้งคู่ แล้วก็ถ้าอาวุธของเราเป็นในส่วนของ metal นะครับผมก็จะทำให้ยิ่งเพิ่มความรุนแรงเข้าไปอีกนะครับผม แล้วก็จะเป็นเลือกได้เพิ่มเป็นธาตุมืด หรือว่าเป็นธาตุ purity หรือธาตุบริสุทธิ์ก็ได้นะครับผมอันนี้คือความหมายนะครับของในส่วนของ Mystic dyad ที่เป็น Waxing Crescent และ Shooting Star ของคุซาริกามะนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป เราจะมาดูในส่วนของเคียวกันบ้างนะครับ Switch Glaive นะครับผม เคียวนะครับ จะมี 2 ทักษะนะครับ Mystic Dyad 2 อันก็คือ Wi-Fi Flux และ Tempest Flux นะครับผม ในส่วนของ Wi-Fi Flux นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีในการที่เราจะโจมตีไปนะครับ นี่ครับ ที่เป็นสีแดงๆนะครับ ในส่วนของ Wi-Fi Flux ถ้า Tempest Flux จะเป็นในส่วนของสีเขียวนะครับผมจะทำให้ลด cri โจมตี ทำให้ลด cri consumption เวลาใช้โจมตี และเมื่อรวมกันถึง 5 คุณผู้ชมจะสามารถใช้ท่า Tempest ตรงนี้ได้ก็คือการรวบรวมพลังไว้ที่เคียวแล้ว พุ่งออกไปนะครับ เป็นท่าเดียวกับที่มูเมียวใช้กับเรานะครับผม นี่ก็คือความหมายของ การที่คุณผู้ชมนะครับทำการเปลี่ยน stance นะครับ ในส่วนของไม่ว่าจะเป็น High Middle หรือ Low นะครับ คุณผู้ชมสามารถ ทำให้ Tempest ตรงนี้ stack กันได้ถึง 5 ครั้งนะครับผม พอ stack กันได้ถึง 5 ครั้ง 1 พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็2 Ki Consumption ในการใช้โจมตีไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม Melee Damage หรือ Active Skill ก็จะทำให้ลดลงนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Tempest นะครับ ที่เป็น ในส่วนของ ทักษะของเคียวนะครับ ก็คือ Wi-Fi Flux แล้วก็ Tempest Flux นั่นเองนะครับผม ดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก็คือการส่วนที่ นี่ครับพอเปลี่ยน stance ถึง 5 ครบ มันจะมีลักษณะเหมือนเป็นรูประเบิดนะครับรอบๆกับไอคอนเคียวนะครับทำให้คุณผู้ชมสามารถใช้ท่า รวบรวมพลังที่เคียว และสามารถกดสี่เหลี่ยมค้างนะครับจะทำให้ผู้ชมสามารถปล่อยพลังโจมตีที่มาจากเคียวได้ แล้วมันก็จะมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ ยิ่งใช้กับพวกชุดต่างๆที่ว่าจะเป็นชุดที่มีความรุนแรงจากการโจมตีต่างๆ เช่น อาเมโนะอุซุเมะซูซาโนะโออิซานากินะครับ อิซานามินะฮะนินิกิอะไรก็แล้วแต่จะมีพลังโจมตีที่มากขึ้นนะครับ นั่นคือทักษะของเคียวนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของ Spilt Staff หรือ ตะบอง 2 ท่อนนะครับ ในส่วนของตะบอง 2 ท่อนนั้นนะครับ Law of Lethality นะครับ แล้วก็ Law of Largest นะครับผม ในส่วนของ Law of Lethality นะครับ แล้วก็ Law of Largest นะครับ โดยที่ Law of Lethality นะครับ จะเป็นการที่ทำให้พลังโจมตีที่แรงขึ้นนะครับ ส่วนในส่วนของ Law of Largest นะครับ จะเป็นในส่วนของทำให้มีเพิ่มรอบในการตีมากขึ้น เอาง่ายๆครับ ถ้ามี 2 อันนี้นะครับ พลังโจมตีจะแรงกว่าไม่มีแค่นั้นแหละครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ส่วนเมื่อกี้เป็นรูปของเคียวนะครับ Wi-Fi ฝักกับ Tempest ฝักนะครับผม คุณผู้ชมก็สามารถใช้ท่ารัวๆนะครับ อย่างเช่นผมที่ผมเสนอมาเป็น Dragon Dance นะครับผม ผมจะมาทดสอบให้ท่านผู้ชมดูนะครับ จากท่า Dragon Dance นะครับ คุณผู้ชมสามารถใช้ท่า Changing Way หรือว่าท่า Unruly Revolution นะครับ ท่าที่หมุน Spilt Staff ไปด้านข้างของตัวครับ หมุนเป็นวงกลมนะครับ ผมลองเอามาใช้อันนี้ในส่วนของ Dragon Dance ก่อนนะครับ คุณผู้ชมก็เลยจะเห็นภาพมากกว่า เพราะว่าอันนี้คือตีจากข้างหน้านะครับ ก็พลังโจมตีประมาณนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองทดสอบแบบที่ไม่มี ในส่วนของ Mystic Dyad ดูนะครับ เรามาลองดูกันนะครับ พลังโจมตีมันก็จะห่างกันพอสมควรเหมือนกันนะครับ เพราะมันไม่มีในส่วนของอีกทักษะหนึ่งนะครับ ทักษะนี้ผู้ชมสามารถเลือกเซตได้นะครับ ถ้าผู้ชมไม่มีในส่วนของ Mystic dyad นะครับ ก็เลือกเอาว่าจะเอารอบเยอะหรือจะเอาพลังโจมตีที่แรงขึ้นนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของ Law of Lethality นะครับ แล้วก็ Law of Largest นะครับผม ซึ่งพอทั้งสองอันนี้อยู่ร่วมกันนะครับ แล้วยิ่งโจมตีจากข้างหลังนะครับ Spilt Staff จะเป็นอาวุธที่ค่อนข้างโกงมากในเวลาโจมตีนะครับ เพราะว่ามันจะมีพลังโจมตีที่รุนแรงพอสมควรเลยนะฮะ ยิ่งติดธาตุติดอะไรต่างๆด้วยเนี่ย ไม่น้อยหน้า Water Sword เลยนะครับ พูดเลยนะฮะ รุนแรงพอสมควรเลยนะครับ ครับ ก็ไม่น้อยหน้าพวก Ripple นะครับ หรือ Water Sword เลยนะครับ ถ้าได้เป็นท่ารัวๆนะฮะ ของดาบคู่แล้วก็เคียวยูโซนั่นเองนะครับ ผู้สุดท้ายประจำวันนี้คือกรงเล็บนะครับ หรืออุ้งมือนะครับ Fist ซึ่งในส่วนของอันนี้ที่ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วท่านผู้ชมสามารถไปย้อนดูได้ด้านบนนะครับ เป็นส่วนของวันนั้นที่เป็นจะโชว์ของ skill No Damage นะครับผม โดยที่จะมี 2 อันก็คือ 2 ทักษะก็คืออันแรกนะครับ ก็คือก้องนะครับ แล้วก็ Unbound ก้องเนี่ยจะเป็นในส่วนของสีเขียวๆนะครับ ส่วน Unbound จะเป็นในส่วนของสีแดงๆนะครับ ที่มีบวกเลข 4 อะไรนั่นนะครับ มันทำได้1ถึง10 นะครับ ก็คือการที่คุณผู้ชมสามารถไต่ Active Skill ได้จากการที่คุณผู้ชมกดสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับ หรือสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม มันเรียกว่าท่า Quick Attack นะครับผม ก็จะทำให้คุณผู้ชมสามารถไต่ Melee Damage ได้ถึงขั้นสูงสุดคือ 10 นะครับ มันก็จะบวกพลังโจมตีคุณผู้ชมเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ในส่วนของก้องนะครับ จะทำให้เวลาคีเผานะครับ แล้วข้างบนมันจะไม่หายไปนั่นเองนะครับ ส่วนในส่วนของสีแดงๆข้างบนนะครับ ที่เป็นอยู่ในส่วนของ skill พวกนี้เราเรียกว่า unbroken skill นะครับ ที่มีไอ้เจ้าเขียวกับเจ้าแดงอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่า unbroken skill นะครับ ถ้า 2 อันนี้อยู่ด้วยกันนะครับ คุณผู้ชมก็จะสามารถ ใช้ท่าโจมตีต่อเนื่องได้ตลอดนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากให้ทักษะมันหายไปก็ให้ทำการคีเผานะครับ มันก็จะทำให้ ไอ้พวกนี้หายไปนะครับ พอพวกนี้หายไปเสร็จปุ๊บ ก็ต้องเริ่มใหม่ แต่มันไต่ไม่ยากนะครับ ไต่ง่ายอยู่ครับ นี่ก็คือในส่วนของ เจ้า อุ้งมือนะครับ แล้วกรงเล็บ สุดท้ายนะ สุดท้ายเราจะมาพูดถึง ทักษะของเวทนะครับ แล้วก็ทักษะของนินจานั่นเอง โดยที่ 2 อันนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการใส่ชุดนะครับ 2 อันนี้จะขึ้นอยู่กับการที่คุณผู้ชมต้องใช้ Ultimate นะครับ ในส่วนของ scroll มาช่วยนะครับ ก็คือ Ultimate Magic แล้วก็ Ultimate Dexterity นั่นเองนะครับ 2 Ultimate นี้นะครับที่อยู่ใน scroll นะครับท่านผู้ชม มาดูนะครับในส่วนของ Concealment นะฮะ Concealment ก็คือการที่คุณผู้ชมปาคู่ในออกไปนะครับ แล้วทำให้รุนแรงขึ้น ส่วน Enlightenment คือการที่เนี่ย สามารถใช้ skill ของนินจาได้เร็วขึ้นนะครับ นี่คือในส่วนของ นินจาครับ ส่วนในส่วนของ Onmyo Amplification กับ Awakening นะครับ Awakening คือถ้าเซตเอาไว้จะทำให้ใช้เวทได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วน Amplification จะทำให้ระยะเวลาในการใช้เวทรุนนานขึ้นนะครับ แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวผมทำสรุปไปข้างล่างให้หมดให้เลยนะครับ ในทุกๆ mystic นะครับ ทุกๆทักษะ ทั้งเวทและก็อาวุธทั้ง 11 อันนะครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ที่คุณผู้ชม ได้เห็นในส่วนของ mystic ต่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแชร์อะไรไว้ข้างล่างให้ดูนะครับ ว่ามันมีทักษะหรือว่ามีชุดอะไรที่เหมือนกันบ้างนะครับ อย่างเช่นทักษะของบางอันของดาบคู่ก็มีของชุด ดาเตะมาซามุเนะใช่ไหมครับ แล้วก็บางทีถ้าเป็นอยากได้ Mystic dyad ของ Dual Sword ก็จะมีชุด Master Sword นะครับของ อาชิคากะโยชิเตรุนะฮะก็จะมีชุดที่เป็น Mystic dyad คู่ 2 อันด้วยนะครับผมแล้วก็ Mystic dyad ของหอกนะครับ จะมีในชุดของ Warrior of the East ของทาดาคัตสึนะครับ แล้วก็ Pie of Sakanoue ของอุราเบะโนซุเอตาเกะนะครับผม ของเคียวก็เป็นซินเซียบุดดาอูซุยซาดามิสึนะครับ Position of Cannon ส่วนดาบคู่จะมี Master Sword Man โยชิเตรุนะครับผมพร้อง2ท่อนจะมีในส่วนของโคโบไดจิของกุ๊กไข่นะครับ แล้วก็อุ้งมือนะครับ Fist จะมีในส่วนของ Fist of the Four Guardian ของวัตานาเบะโนซินะนั่นเองนะครับผม นี่เป็นอาวุธหลักๆส่วนนี้ 5 อาวุธที่เหลือจะไม่มีนะครับ Mystic dyad โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ 1ไลค์ของคุณ 1แชร์ของคุณ 1คอมเมนต์ของคุณมีความหมายกับผมมากนะครับ ใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามได้เลยนะครับไม่ว่าจะสอบถามมาทางคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะสอบถามมาทาง เพจก็ได้นะครับ เพจชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับ สามารถทักมาได้นะ มีคนก็ทักหาผม ตลอดเหมือนกันนะ ถ้าใครงงนะผมเข้าใจว่าเกมนี้มันต้องถามนะฮะ ใครข้องใจอะไรเคยไม่เข้าใจอะไรก็ ติดต่อกลับมาได้ตลอดนะครับ แล้วก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับ คลิปต่อๆไปที่เราจะมานำเสนอกันนะครับ สนับสนุนกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ 700 กว่าคนแล้ว ขอบคุณผู้ชมมากที่ติดตามนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็หมดเวลาเวลาหมดแล้วนะฮะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ Bazzy channel ลาแล้วครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม รักษาสุขภาพกันด้วยกับท่านผู้ชมที่น่ารัก